ส่วนทางดอลฟินเหลือเวลานอกอีกสองหนนะครับ คือวันนี้เนี่ยรูปเกมของไมอามี่เริ่มต้นจากเกมรับที่ช่วยยันทำให้สกอร์ของทางทีมเรเวนส์เนี่ยมันไม่ไหลเลยครับ ตอนนี้ถ้าดูจากรูปการก็น่าจะเป็นการวิ่งนะครับ กระทุ้งขึ้นไปครับ และอาจจะยังไม่จำเป็นต้องเข้า touchdown ใน play นี้เลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้อย่างน้อยกินเวลาเพิ่มวิ่ง
เอาวิลกินส์ครับที่เบิ้มลงมาช่วยบล็อก sneak เลย
พุ่งเข้าไป แล้วก็ touchdown เลยไหมครับ touchdown เลยครับกรรมการให้เป็น touchdown ครับ โดยทางชัวชกัวลัวครับ quarterback ครับ
โอ้โหโอ้โหดูลีลาแกซะก่อนครับ นี่เป็น touchdown แรกของทีมบุกดอลฟินนะครับ เพราะวันนี้ touchdown ก่อนหน้านั้นเนี่ยมาจากทีมรับ
แหมแจ็คสันนี่มาโวใส่หน้ากล้องเลย <laughs> ขึ้นไปเป็นยี่สิบเอ็ดต่อสิบแล้วครับ เป็น quarterback ที่อาจจะไม่ตัวสูงครับหกฟุตหนึ่งแต่ก็มุดไปในช่องที่เปิดขึ้นมาพอดีครับชัว เอาหมวกกันน็อกชนกับทางแกซิกี้ครับ
เตะตามครับแซนเดอร์
เราจะได้อีกหนึ่งแต้มถ้าเตะเข้าครับ โอ้โหแบบนี้นี่โอกาสยากเลยเพราะเตะเข้าไปเป็นยี่สิบสองต่อสิบ นำอยู่ถึงสิบสองแต้มครับ
drive นี้นี่มาถึง touchdown ได้ต้องให้จังหวะที่รับ big play ของอัลเบิร์ตวิลสันนั่นแหละครับ เป็น key play เลย
ก็วันนี้อย่างน้อยๆเนี่ยเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไมอามี่เนี่ยทีมบุกดูมีชีวิตชีวาก็มีอยู่สอง big play เลยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าโอกาสจะได้ play ที่เกินห้าสิบหลาเนี่ยยากมากครับแต่วันนี้มี play ที่เกินห้าสิบหลาเนี่ยได้ถึงสอง play เลยครับ